ร้านนิดาวิกสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำวิธีการหวีวิกผม hairpiece half wig ครึ่งหัว อะไรก็ตามที่ผลิตจากเส้นไหมไฟเบอร์เกาหลีนะคะ ที่เป็นเส้นไหมนะคะ ผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่คุณลูกค้าสามารถดูแลตามวิธีนี้ได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราควรจะมีเป็นน้ำยาแล้วก็หวีตัวนี้นะคะ เป็นหวีแปรงซี่แหลมนะคะ เป็นหวีแปรงซี่แหลม ตัวนี้สำคัญมาก มีหลายท่านถามว่าอายุการใช้งานนานแค่ไหน จะต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับการดูแลรักษานะคะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เราถ้าเราดูแลเขาถูกวิธีนะคะ เขาจะอยู่กับเราได้นานมากๆเลยนะคะ หวีแปรงซี่แหลมนะคะ หวีแปรงซี่แหลม แล้วก็น้ำยาตัวนี้นะคะ เป็นน้ำยาสำหรับทำขึ้นมาเพื่อเส้นไหมไฟเบอร์นะคะ ฉีดแล้วมันจะมีความลื่นแล้วก็หวีง่ายนั่นเองนะคะ เอาล่ะ เรามาดูวิธีการหวี hairpiece เดี๋ยววันนี้จะสาธิตเป็น hairpiece นะคะ แต่ว่าถ้ามีลูกค้ามีวิกผมหรือ half wig ครึ่งหัวนะคะ หรือหางม้าอะไรก็แล้วแต่ที่ผลิตจากเส้นไหมนะคะ ดูแลเหมือนกันเลยหวีเหมือนกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะแม่ค้าจะให้ดูตัวนี้เป็น hairpiece นะคะรุ่น ตัวนี้เป็นรุ่น เดี๋ยวนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย hairpiece รุ่นนี้ชื่อรุ่น H07 นะคะของที่ร้าน H07 ยาว 40 เซนติเมตรนะคะ อันนี้แม่ค้าหวีจับลอน อันนี้เขาเรียกว่า hairpiece หวีจับลอนนะคะหรือการหวีจับลอนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิกหรือ hairpiece นะคะ half wig ครึ่งหัวหวีจับลอนก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อ่ะทีนี้ เราถ้าลูกค้าถามว่าหวีแตกลอน เป็นแบบไหน ก็หวีแตกลอนเป็นแบบนี้ได้เลยนะคะ เราสามารถหวีได้หลายแบบนะคะ ถ้าหวีแตกลอน volume มันก็จะเด้งขึ้นนะคะ มันก็จะเป็นแตก volume ประมาณนี้เลยนะคะ เวลาลูกค้าได้รับสินค้าไป ลูกค้าลองหวีดูนะคะ ชอบหวีแตกลอนก็หวีได้เลย หวีจับลอนก็หวีได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าวิธีการหวีจับลอนหวียังไง สมมุติว่า เราหวีแตกลอนแบบนี้เราอยากให้มันเป็นลอนใครลอนมันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ จับมาเป็นช่อ ช่อเล็กช่อใหญ่ได้เลยแล้วแต่เรานะคะ ทีนี้วิธีการหวีนะคะ หวีจากปลายไล่ขึ้นบน แล้วก็หมุน หมุนแบบนี้นะคะ หวีจับลอนนะคะ นี่ ค่อยๆหวีเขานะคะ อันนี้คือวิธีการหวีจับลอน ไม่ว่าจะเป็นวิกผม hairpiece half wig ครึ่งหัว การหวีหวีเหมือนกันเลยนะคะ หวีเหมือนกัน นี่นะคะ หมุนได้เลยนะคะ หมุนไปถ้าเกิดไม่สวยก็ลองหมุนไปอีกด้านหนึ่งนะคะ เขาจะล็อกทรงโดยอัตโนมัตินะคะ รุ่นนี้ชื่อรุ่น H07 ยาว 40 เซนเป็นลอนกลางๆนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวแม่ค้าจะมาทำให้ดูว่าแล้วถ้าเกิดไหมแบบเราผ่านการใช้งานมันฟูมันพันกันทำยังไง นะคะอ่ะสมมุติว่านี่ผ่านการใส่งานโดนลมโดนเหงื่อเรามันจะพันกันแน่นอนนะคะ แต่ว่าไหมที่ร้านเราเป็นไหมเกาหลีเส้นใหญ่ค่อนข้างที่จะหวีง่ายเลยทีเดียวนะคะอ่ะ นี่นะคะ เราก็ฉีดน้ำยาเข้าไปนะคะ ฉีดน้ำยาตัวนี้นะคะ ให้เน้นช่วงกลางลงมาปลายนะคะ ส่วนมากมันจะชอบพันช่วงปลายผมนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็ฉีดเช่นกันนะคะ พยายามให้น้ำยาโดนเส้นไหมนิดนึงเขาจะได้หวีง่าย ๆนะคะ โอเค พอหวีเสร็จแล้วนะคะ ให้แบ่งมาเป็นช่อแบบนี้นะคะ ค่อยๆหวีจากปลายไล่ขึ้นบน มันลื่นมากค่ะลูกค้า ถามว่าความแตกต่างจากการฉีดน้ำยากับไม่ฉีด แตกต่างกันไหมแตกต่างมากค่ะ ถ้าลูกค้าถามว่าไม่ซื้อน้ำยาได้ไหมได้ค่ะ แต่ว่าวิธีการหวีค่อนข้างที่จะอาจจะหวียากนิดนึงนะคะ อายุการใช้งานก็จะสั้นลงนะคะ แต่ถ้ามีน้ำยาตัวช่วยมันก็จะทำให้เส้นไหมลื่นนะคะ มีความลื่นแล้วก็มันก็จะหวีง่ายมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ พอหวีก็จับเป็นลอน แล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งเองโดยธรรมชาติเลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิกผม hairpiece half wig ครึ่งหัว แบบมัดนะคะ อะไรที่ผลิตจากเส้นไหมไฟเบอร์นะคะ ดูแลเหมือนกันนะคะหวีจากปลายไล่ขึ้นบน เห็นไหมคะ เราก็ปล่อยให้เขาแห้งแล้วเขาก็จะกลับมาเป็นลอนเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าข้อห้ามเลยนะคะ เราอย่าหวีบนลงล่างแรงๆแบบนี้นะคะ เพราะมันจะเป็นมากองกันอยู่ตรงปลายเป็นฝอยเป็นฟูเร็วนะคะ คุณลูกค้าขาวิธีการหวีก็คือหวีเหมือนที่แม่ค้าหวีให้ดูเลยนะคะ เอาละนะคะ ในส่วนของการทำความสะอาด ไม่ว่าจะเป็น hairpiece วิกผมนะคะ การทำความสะอาดนะคะ ในส่วนของแม่ค้าเนี่ยแม่ค้าก็จะใช้ในส่วนของ แชมพูนะคะแชมพูได้เลยแชมพูเอาไปผสมน้ำนะคะ แล้วก็เอาตัว hairpiece หรือวิกนะคะ จุ่มลงไปขยำนะคะ ใช้วิธีการขยำเบาๆ เสร็จนะคะล้างน้ำออกนะคะ ตามด้วยครีมนวดผมนะคะ แล้วก็ล้างน้ำออกตามได้เลยนะคะ เอาครีมนวดมานวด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 นะคะ ขยำเบาๆนะคะ แล้วก็ล้างน้ำออกบิดให้มันหมาดแล้วก็เอามาผึ่งให้แห้ง แล้วก็หวีเหมือนที่แม่ค้าสาธิตให้ดูได้เลยนะคะ ในส่วนของความร้อนนะคะ ในการใช้ความร้อนที่ร้านของแม่ค้าจะแนะนำแค่ในระดับความร้อน 140 องศาถึง 180 องศาก็พอนะคะ ไม่ต้องใช้ไปจนถึง 200 ถึง 240 องศา คือจริง ๆ มันก็ใช้ได้นะคะ แต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้แรงขนาดนั้น เราใช้ในความร้อนที่พอดีพอดีพอมันจะ save เส้นไหมให้อยู่กับเราได้นานๆนะคะ และอีกข้อนึงนะคะ มีลูกค้าถามว่าทำไมใช้ไปนานๆมันแข็ง จะบอกว่าคุณสมบัติของเส้นไหมไฟเบอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไหมอะไรก็แล้วแต่นะคะ ระยะยาวมันจะแข็งแน่นอนนะคะ อันนี้เป็นความจริงเราจะไม่หลอกลูกค้า มันจะแข็งแน่นอนนะคะ มันจะไม่ได้นุ่มเหมือนแรกๆนะคะ มันโดนลมโดนฝนโดนการหวีโดนการเสียดสีนะคะ มันก็จะแข็งไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่ามันสามารถใช้งานได้ไหม ถ้าดูแลเหมือนที่แม่ค้าอธิบายเมื่อกี้ มันก็ใช้ได้นานคุ้มค่าคุ้มราคาที่เราซื้อแน่นอนนะคะ ยังไงนะคะก็ขอฝากนะคะ ร้านนิดาแฮร์พีชวิกผมโต้รุ่งด้วยนะคะ ในส่วนของชุดบำรุงที่ร้านของเรานะคะ หวีอันละ 50 บาทนะคะ น้ำยาขวดละ 80 บาทขนาด 120 ml นะคะ ถ้าซื้อคู่กับพวกแฮร์พีชวิกผมนะคะ จะส่งให้ฟรีร่วมกันไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าซื้อชุดอุปกรณ์แยกนะคะ จะต้องมีค่าส่งนะคะ 40 บาทนะคะ ยังไงนะคะสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจนิดาแฮร์พีชวิกผมโต้รุ่งขอนแก่น หรือ add ไลน์มาที่เบอร์โทร 0905866661 ได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ